บรรยากาศหน้าฟาร์มนะคะ บรรยากาศท้องทุ่งนา จะพากันไปเอาอาหารวัวนะคะ ถ่ายบรรยากาศมาฝากนะคะ บรรยากาศเกาหลีดำนา เริ่มดำนาเยอะแล้วนะคะมีบางส่วนที่ยังบ่ทันได้ดำ
แล้วมันพายเอาอะ
นี่นะคะ อันนี้ อันนี้ดำได้ประมาณอาทิตย์กว่าแล้วนะคะ ตรงนี้เขาดำนาได้อาทิตย์กว่าแล้ว
เอาคือเอาไปกินเขาคือบ่ไปเน็บข้างคอกงัวเฮาไปเกลียไก่เนาะ
เกาหลีก็จะเป็นรถดำนานะคะ ใส่รถดำนา ตรงนี้ยังไม่ได้ดำนา ดำนาเลย สงสัยเพื่อจะปลูกกระเทียมหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ ตรงนี้ไม่รู้ว่าเขาจะปลูกกระเทียมหรือเปล่า ปกติต้องมาดำแล้ว
บ่แม่นน้ำเหมิดบ่
อันนี้ก็ดำนาเหมือนกันนะคะ ตรงนั้นจะเป็นสวนกระเทียมค่ะทุกคน อันนี้เป็นสวนกระเทียมนะคะ ก็ยังไม่ได้มาถอนออกเลย น่าจะเป็นกระเทียมหัวเล็กนะ ปกติทุกปีต้นมันจะใหญ่กว่านี้นะคะ มีป่ากระเทียม จะมีอาราไบมารับจ้างทำนะคะ อันนี้ก็เขาเริ่ม เริ่มติดแล้วนะคะ เริ่มเขียว เริ่มถอดยอดใหม่เยอะแล้ว เขียวขจีแล้วนะคะ แปลง สองแปลงนี้ดำก้อนมูเลยนะคะ ถอดยอดไล่แล้ว ยอดเยอะแล้วนะคะ บรรยากาศหมู่บ้านรอบๆที่น้องนงอยู่ บรรยากาศดีมากค่ะ เขียวขจี เย็นสดชื่นนะคะ ก็จะเป็นถนนที่เราวิ่งมาขนอาหารข้างนอกนะคะ อาหารก่อนสีขาวที่เห็นไปมิกซ์ใส่เครื่องนั่นแหละค่ะ เป็นอาหารสำเร็จมาจากโรงงานนะคะ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ที่เถ้าแก่ปลูกหญ้า อันนี้หญ้ายังไม่ทันได้เกิดค่ะ หญ้ายังไม่เกิดเลย แต่หว่านแล้วนะคะ อันนี้ฟาง ฟางกับหญ้าปีนี้เยอะมากนะคะ เยอะสุดๆ อันนี้คือ อ่า สามในสี่ส่วนนะคะ อีกส่วนหนึ่งนี่อยู่ในฟาร์ม ทางเข้าฟาร์มนะคะ เห็นแล้วจ้ะ พื้นที่ที่เราออกมาขนอาหารข้างนอกนะคะ มีรถไถประจำการอยู่ข้างนอกจอดไว้ปลอดภัยหายห่วงนะ ไม่เหมือนที่ไทยนะ ที่ไทยไม่สามารถจอดไว้ได้นะคะ เราก็จะถอยรถ จะเปิดถอยรถเขามาเอาแล้วนะคะ ไปขนอาหารก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ